ครับเพื่อนๆมาดูลูกแมวกันสิครับ
กูงง กับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เนี่ย ตัดยอดให้ยังคะตัดยอดยังไงคะตรงมาดีแล้วตัดยอดได้ยังไงคะอือหือ ไม่เชื่อ
เออรำคาญนะ
แทนที่จะถามว่า
อ่า มาเนี่ยดำมาเนี่ย เดินมาเนี่ย
ยังไม่ทันถึงห้านาทีเลยตัดยอดได้ยังคะ
เออ คนไม่เคยทำเราทำเป็นมันก็ไว คนทำเป็นเนี่ยแป๊บเดียวนั่นแหละปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกดเสร็จ เอ้คนไม่ทำไม่เป็นมันใช้เวลาเนี่ยเว้ย อ่ามาขาวเดินมาขาวโอ้โหดูนี่โอ้โหอ่ะ ไปเล่นข้างล่างมาเอาเล่นข้างล่างก่อน ปึ๊บมาอืม มา มาดำมาดำมา
ไม่ป่าหญ้าไปสวนมีหรอ
มี
มีเยอะที่ไหน
มา มาเอ้า
มีอะ
แอวอยู่ในถังปลา
ที่ไหนมี มีเยอะเลย
ไม่เยอะ อ่ะ อ่ะกินข้าวเปล่า กินข้าวไหมอืม อืม อืม อืมเหนียว เหนียวอ่ะ อืม นี่ดูอ่ะอ่ะ
นี่มันมาจากเงินกู้ญี่ปุ่นหรอ
อืมหน้าเหมือนกันเลย
มาจากพวกพวกนี้ด้วยพวกยาฆ่าญี่ปุ่น
เนี่ย สองตัวนี้หน้าเหมือนกันเลย อืมพี่กับน้อง เงี้ยว อืม อืม อืมอืม แม่อยู่นี่ ไอ้ตัวนึง อืม อืม ไหนเดินได้เลยโอ้โหอ่ะเตาะแตะเตาะแตะนะอ่ะ เตาะแตะเตาะแตะนะ อืม อืมเตาะแตะเตาะแตะนะ อืม อ่ะมาเอี้ยว เอากลับรังไปอืม แม่มาแล้วเอาไป อ่ะ มาลุยขาวเดินได้ไอ้ขาวเนี่ย เตาะแตะเตาะแตะในขาวจริง อืมอืมอืม เอาไป อ่า อืมอืม แอลไปห่วงลูกแอล แอลอ่ะไอ้ดำจะไปไหนโอ้โหไอ้ดำตาโต โอ้โห จะได้เล่นข้างล่างแม่ไม่แม่ไม่ให้ลงมา อืม
ก็กูรู้อ่ะเอาเงินทองทำให้วุ่นวายอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เออ
ใครจะไปเอา
ไอตอนแรกมันให้ง่ายง่าย เอาไอ้ขาจะร่วงแล้ว
กูอยากจะพิมพ์ไปเล่นๆนั่นแหละ เขียนไปเล่นๆไปมามา
อืม
อืมแบบแบบจะโอนตังเข้าบัญชีส่งหมายเลขบัญชีมากูไม่กลัวบัญชีกูไม่มีตังค์กูไม่กลัวมันจะเอาตังค์ในบัญชีมา
เอาเอา ไปกินนมแม่ไป อืม
กูก็ส่งไป
อืม
แม่งจับเลย อยู่ดีๆตังค์มันเข้าหมดเลย
อืมมันจะให้ง่ายเลยนะ
ปิ้งตองเงินเข้าในบัญชีสองพันบาท
ให้คนง่ายเลยนะ หรือว่าเป็นแรงเป็นนั่นของมันวะ มันมีวิธีของมันนะ